วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำกระทง ใบเตยลายนะคะ ใบเตยลายและเปลือกข้าวโพดนะคะ เปลือกข้าวโพดแบบนี้นะคะ แล้วก็ใบเตยลายก็จะมี เปลือกข้าวโพด แล้วก็ ใบเตยลาย แล้วก็มีดอกไม้นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำกระทง ใบ เตยลายนะคะ กับ เปลือกข้าวโพดนะคะ เรามาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ก็มีต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยที่เราเตรียมไว้แล้ว แล้วก็มีใบเตยลายค่ะ ใบเตยลายนะคะ แล้วก็มีเปลือกข้าวโพด มีกรรไกร มีไม้บรรทัด มีแม็ก ธูปเทียนนะคะ วันนี้เราจะมาทำใบเตยลายกับ เปลือกข้าวโพด เรามาตัด เรามาตัดใบเตยลายไว้ก่อนนะคะ ใบเตยลายเราจะตัด ตัดส่วนปลายออกก่อน ตัดส่วนปลายออกก่อนนะคะ แล้วเราก็จะวัดขนาด สิบเซนนะคะ ใบเตยลาย เราก็จะวัดอยู่ที่ สิบเซน สิบเซนนะคะ ก็ตัดเลย นะคะ เราก็ตัดเลย ตัดทีละสองใบเลยค่ะ สิบเซนนะคะ ตัดแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะได้ใบเตยลายแบบนี้นะคะ เราก็เก็บไว้ก่อน เสร็จแล้วเราจะมาทำกลีบข้าวโพด กลีบข้าวโพดแบบนี้นะคะ เราจะทำแบบนี้ เรามาเริ่มทำเลยค่ะ กลีบข้าวโพด ขนาดของกลีบข้าวโพดนะคะ หกเซนนะคะ อีกชิ้นก็ สี่เซนนะคะ เรามาเริ่มทำก่อน เราก็จะพับ พับใบหกเซนก่อน พับลงมา สี่สิบห้า องศานะคะ แล้วก็พับลงมาแบบนี้ ด้านนี้ก็เช่นกันค่ะ เราก็พับแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ให้ได้แบบนี้ เราก็พักไว้ก่อน ตัวนี้ก็เหมือนกัน พับลงมา สี่สิบห้า องศา แบบนี้ แบบนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราเอาตัวใหญ่ไว้ข้างบน แล้วก็เอาตัวเล็กซ้อนแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็พับ ด้านข้างเข้าแบบนี้นะคะ ด้านข้างเข้าแบบนี้เลย ทั้งสองข้างค่ะ พับแบบนี้นะคะ ก็ใช้แม็ก แม็ก แบบนี้นะคะ เราก็ตัดส่วนเกินออก แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ กีบใบเตยลา เอ้ย กีบข้าวโพดแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็มา เริ่มประกอบเลยค่ะ เริ่มประกอบกระทงของเราเลย กระทงของเรานะ ก็พับแบบนี้ นะคะ เราก็ติดแบบนี้นะคะ ติดเลื่อนขึ้นมา ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ติดแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะติดแบบนี้ไปรอบๆนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็ติดรอบไปรอบๆเลยค่ะ เราก็ติดแบบนี้ไปรอบๆเลยค่ะ เรามาดูตอนใกล้เสร็จเลยนะคะ เราก็ปักแบบรอบๆแบบนี้นะคะ ปักรอบเสร็จแล้วเราก็ได้แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ ใบเตยลายแบบนี้ ต่อไปเราก็มาพับมามามาติดกลีบที่สองกันเลยค่ะ กลีบแบบนี้นะคะ ติดกลีบแบบนี้เลยค่ะ เราติดชิดๆกันไปเลยนะคะ ตัดติดไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะ ติดรอบๆเสร็จแล้วเราก็จะได้กระทงแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เราก็มาตกแต่งกันเลยค่ะ เรามาตกแต่งกันเลยนะคะ ด้วยดอกไม้ เราก็มาตกแต่งดอกไม้กันเลยค่ะ เราจะปักธูปลงไปก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็ใช้ดอกไม้ ตกแต่งเลยค่ะ ก็ตกแต่งดอกไม้ให้เต็มแบบนี้เลยนะคะ กระทงใบเตยลายแล้วก็เปลือกข้าวโพดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำกระทงแบบใหม่ๆมาให้เพื่อนได้ดูกันอีก แล้วค่อยมาพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะคะ กระทงเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ